สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่ออาจารย์พรทิพย์เรือนปนันท์ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำภาควิชาโรคพืช ซึ่งเนื้อหาวันนี้นะคะ จะมาแนะนำให้เรารู้ว่าโรคพืชเกี่ยวกับอะไร เรียนอย่างไร และจบมาทำงานอะไรค่ะ อาจารย์ขออธิบายความสำคัญของการเรียนโรคพืชนะคะ โดยจะอาศัยเหตุการณ์ปัจจุบันค่ะ ซึ่งตอนนี้ที่ทำให้เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือการระบาดของโควิดนะคะ ที่มีปัญหาต่อสุขภาพคน รวมถึงผลกระทบ กับชีวิตความเป็นอยู่ เศรษฐกิจ และก็อีกหลาย ๆ ด้านกับคนทั่วโลกนะคะ ซึ่งการรักษาการผลิตวัคซีนต้องอาศัยบุคลากรทางการแพทย์ เช่นเดียวกับทางโรคพืชค่ะ พืชที่เป็นโรค พืชผักไม่ได้ผลผลิตตามความต้องการ ผู้ประกอบการขาดทุน ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่นะคะ ดังนั้นการตรวจวินิจฉัยโรค การควบคุมโรค ซึ่งต้องอาศัยบุคลากรเฉพาะด้าน เมื่อสุขภาพคนต้องการหมอคน สุขภาพพืชก็ต้องการหมอพืชเช่นกันค่ะ แน่นอนค่ะว่าหากเราเป็นผู้ประกอบการ เราจะผลิตพืช เราก็ไม่ต้องการให้พืชของเรามีสภาพเป็นโรคเช่นนี้ แต่เหตุการณ์นี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยลงค่ะ ถ้าหากรู้สาเหตุวิธีการป้องกัน หรือการรักษาที่ถูกต้อง ซึ่งทางด้านโรคพืชนะคะ จะสอนเราเกี่ยวกับการวินิจฉัย การป้องกันและการควบคุมเพื่อการจัดการที่ดี ส่งผลต่อคุณภาพของผลผลิต และนั่นจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเราดีขึ้นค่ะ ภาควิชาโรคพืชของเรามีคณาจารย์ครบทุกสาขาวิชาเชื้อ ที่จะมอบความรู้แก่พวกเรา ภาควิชาโรคพืชคณะเกษตรกำแพงแสน ถือเป็นภาควิชาเดียวในประเทศไทยที่มีอาจารย์ครบทุกสาขาเชื้อวิชาค่ะ สำหรับงานทางด้านโรคพืชของเรานะคะ ก็จะเน้นไปที่งานวินิจฉัยโรคและการป้องกันกำจัด การพัฒนาชุดตรวจสอบโรค การควบคุมมาตรฐานความปลอดภัยของสินค้าเกษตร การพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการวินิจฉัยและการประเมินโรค เช่นแอปพลิเคชันต่างๆ การผลิตพืชต้านทานโรค หรือพืชปลอดโรค รวมถึงการผลิตชีวภัณฑ์เพื่อการควบคุมโรคค่ะ มาถึงคำถามนะคะที่บอกว่าจบโรคพืชแล้วไปทำอะไร เราสามารถไปทำงานได้ทั้งทางภาครัฐ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ และประกอบอาชีพส่วนตัวค่ะ ในส่วนของภาครัฐนั้น นักโรคพืชถือเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะต้องจบสาขาโรคพืชเท่านั้นค่ะ ด้วยความพร้อมทั้งบุคลากร สิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ เราเชื่อมั่นในศักยภาพที่จะพัฒนาว่าที่หมอพืชทุกคนให้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ และเป็นที่พึ่งของสังคมในอนาคตได้แน่นอน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับชาวโรคพืชของเรานะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ